เรื่องต่อไปเป็นเรื่องที่น่าสนใจเช่นกันนะคะ ใครเคยเห็นคนไข้ที่ฉายแสงหรือได้รับรังสีรักษาไหมคะ การเติมไขมันช่วยฟื้นฟูเนื้อเยื่อตรงนั้นได้ด้วยค่ะ ไปฟังกันค่ะ คนไข้ที่ถูกฉายแสงหรือได้รับรังสีรักษาในการรักษาเรื่องของมะเร็งเนี่ยนะคะ หลังทำอะค่ะ เนื้อตรงนั้นจะตายแล้วแห้งๆแข็งๆ คนไข้บางคนก็อาจจะเกิดอาการเจ็บปวดได้ใช่ไหมคะ เขาก็มีการทำงานวิจัยนะคะ โดยการเอาเซลล์ไขมันเนี่ยนะคะ ขนาดเล็กๆ เข้าไปฟื้นฟูเนื้อเยื่อตรงนั้นค่ะ เพื่อลดอาการเจ็บปวดแห้งตึงแข็งของเซลล์ผิวหนัง แล้วก็เซลล์ไขมันบริเวณนั้นนะคะ มันมีเหตุผลอยู่ค่ะว่ามันช่วยได้จากอะไร การใช้การฉายแสงหรือรังสีรักษาเราต้องรู้ก่อนนะว่าเราเอาตัวรังสีนั้นไปฆ่าเซลล์มะเร็งที่อยู่ข้างใต้ ที่เราจะเจอเยอะๆก็พวกงานมะเร็งเต้านมใช่ไหมทีนี้เนื้อเยื่อที่อยู่รอบๆ หรืออยู่บนต่อเขาอะหลายๆส่วนก็ถูกรังสีพวกนี้ทำลายไปเช่นกันถูกไหมการทำลายของเซลล์ก็ทำให้เซลล์ฝ่อเซลล์ตายเซลล์แห้งเซลล์แข็งคนไข้ก็จะเจ็บเจ็บปวดๆแล้วก็ตึงๆนะคะ มีความทุกข์ทรมานจากผลข้างเคียงของรังสีตรงนั้นเช่นกัน เขามีงานวิจัยค้นพบแบบนี้ค่ะว่าเซลล์ไขมันที่เราเก็บออกมาแล้วอะเมื่อเราใส่เข้าไปบริเวณที่ผิวหนังแห้งๆแข็งๆตรงนั้นนะคะ เซลล์ไขมันจะไปกระตุ้น growth factor ให้เกิดการสร้างหลอดเลือดหรือ angiogenesis ค่ะทำให้เนื้อเยื่อบริเวณที่เคยแข็งตึงเนี่ยกลับมานุ่มอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งความน่าสนใจของงานวิจัยนี้คืออะไร เขาบอกว่าเป็นตัวอย่างสำคัญค่ะ ที่เป็นการแพทย์ที่เป็นการฟื้นฟูหรือ regenerative medicine อย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่การเติมไขมันเพื่อความสวยงามอีกต่อไปแล้วนะคะ แต่เป็นการไปซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่มีความเสียหายระดับเซลล์ค่ะ ซึ่งมีงานวิจัยเยอะมากที่มาสนับสนุนงานวิจัยอันนี้นะ ในบ้านเราอะเทคโนโลยีหรือว่าการผ่านเรื่องของการใช้ในทางการแพทย์อย่างเงี้ยมันยังไม่มี guideline ที่ชัดเจนเนาะแต่ในต่างประเทศเนี่ยเขาก็ทำงานวิจัยในมหาลัยกันมากมายนะคะ ในเรื่องนี้เนาะก็เช่นเคยค่ะ ใครที่สนใจงานเติมไขมันงานดูดไขมันสนุกสนุกเล่าสบายแบบนี้นะคะ ฝากติดตามช่องของหมออ้อมไว้ด้วยจ้า สวัสดีค่ะ